เสียงห่านเป็นแบบนี้นี่เอง เขากำลังไข่แม่กำลังแบบ ไข่แล้วทีนี้ก็เดินเข้าคอกบ่อยมากนะคะ เดินไปเดินมาอยู่ สวัสดีค่ะแม่โอ ช้างกับห่าน <laughs> สวัสดีจ้ะแม่เพนนะคะ จากแม่โอนะคะ ช้างกับห่านแม่ดูที่ยืนหลับเยอะแยะไม่หลับนะ มาหลับหน้าไลฟ์ แต่เพชรไม่กลัวแล้วนะ เพชรไล่แล้วนะแม่ เดินผ่านเพชรเพชรไล่เลย ว่าจะมาจอบ <laughs> มันไม่เตือน ว่าจะมาจอบ มันไม่เตือน ไม่ขึ้นเตือนหรอแม่หรือยังไง ไม่ใช่โดนปิดกั้นหรอบอก แม่อย่าจอบแม่ จอบให้หนูคุยคนเดียวหนูก็ไม่รู้จะคุยอะไรแล้วแม่ <laughs> คุยกับเพชรเพชรก็ไม่คุยด้วยแล้ว <laughs> เฉพาะเรา คงเดินคงขึ้นปกติ แม่เพนของแม่ขึ้นไหมแม่แจ้งเตือนหรือเปล่าเนาะแม่ อ๋อเครื่องมันรวน มันยืนหลับน่ารักแท้ <laughs> เขายืนหลับแม่คอเขาก็พับ วันพระสวดนะแม่เขาไปยืนแบบนี้นี่ อยู่ตรงคณาทางฝั่งข้างหลังนู่นน่ะ เขาก็ไม่มากวนนะ เขารู้ว่าคนเยอะ เขากำลังไข่อยู่ช่วงนี้ เดี๋ยวดูรอบนี้ว่าจะได้ลูกหรือเปล่านะคะรอบนี้ ตั้งแต่เลี้ยงห่านมาเพิ่งได้ตัวเดียวแม่ที่โตมาได้ คนมาเยอะไม่ตื่นไม่ร้อง ใช่ค่ะแม่โอค่ะแม่ เขาก็ไม่กวนนะ <laughs> เขาก็ไปอยู่ทุ่งนานู่นแหละ ตอนพระสวดหนูมองไปเห็นเขายืนเรียงกันเลยนะแม่สี่ตัวอยู่ตรงคันนาน่ะ ยืนหลับแบบนี้แหละ หนูก็ว่าโอ้ห่านก็รู้เนาะ <laughs> เขาก็ไม่ขึ้นมานะ เขาก็ยืนตามคันนานั่นแหละ สวัสดีค่ะแม่เพนแม่โอนะคะ จากแม่ปาค่ะ สวัสดีค่ะแม่ปานะคะ จากแม่เพนนะคะ สรุปเจ้าเพชรเป็นไงบ้าง หลังจากมาอยู่กับเราอย่างเป็นทางการหลายวัน ก็สังเกตตามที่สังเกตนะแม่เขาก็ ความมั่นใจเขาก็เยอะนะแม่ หลับได้เต็มตื่นแล้วนะเต็มอิ่มแล้ว หลับแบบสบายแล้ว แย่งยาเมื่อกี้ก็ยังเอ็นดูพี่แม็กเลยแม่ พี่แม็กก็ยืนเฉยอยู่ <laughs> น้องก็แย่งย่าแบบ <laughs> แสดงความเป็นเจ้าบ้านมากนะคะ ไปป้อนลูกน้อย3ตัวมาค่ะ แกล้งพี่แม็กบอ เห็นเขาไปซ้อมกันเมื่อเช้าคิดถึง <laughs> ใช่เราแม่ไปซ้อมฉาก ทะเลช้างหรือเปล่าเนาะ แต่ปีนี้เห็นว่าช้างไปเยอะเนาะแม่200กว่าเชือกเห็นว่า
ปีทุกปีเลย จะไปบ่ อืม
ไปกับแม่โคตรที่ละเอาเพชรไว้เฮือน <laughs> ไปบ่ล่ะ
เอารถมา
ฮะ
เอาคารถมา
ย่างไปเนาะแม่3 มือก็ฮอดดอก <laughs> ปีนี้ 5,500 โอ้ปีนี้ได้เยอะอยู่นะ
ไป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 
<laughs> พอได้ค่ารถค่ากินกันช้างเลยไปเยอะอ๋อใช่แม่เนาะปีนี้ได้เยอะอยู่นะ 5,500 กว่าจะครบ10 วันเนาะแม่ ไหนจะคนกินช้างกิน แม่ท่านใดจะเมตตาสองหนุ่มได้นะคะ น้องยืนคอยอยู่ค่ะนะคะ 3,000 มาหลายปีแล้ว ตอนที่ไปจากพัน 4,000
4,000
เพราะควานเข้าไปตอนนั้น 4,000
ขาดทุนเข้าเนื้อ
เข้าเนื้อวสันแม่ <laughs> เข้าเนื้อ
เออ
4,000 เข้าเนื้อ
ขาดทุนยับเยิน
ของเราแม็ก ของเรา แม็กคู่หน้าไปสุดๆ ปีนี้ว่าแบบกลัวน้องยังไม่พร้อมด้วยนะแม่น้องเพชรน่ะ
มีคนช่วยขี่ก็ไปได้อยู่ไม่มีคนช่วยคนไม่ว่าง
ยังเลยแม่เขาเกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จนะคะน้องคนที่เคยขี่เขาก็ไปขับรถเกี่ยวค่ะแม่รถขับรถเกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จ วันงานก็ไม่ได้มาเขาติดเกี่ยวข้าว
คนที่ขี่ก็ วันนั้นก็มีแต่เพื่อนเนาะ มีแต่ลูกน้อง
วัน งานนั้นก็ให้เพื่อนพ่อควานเขาขี่
เป็นเพื่อนนะครับนะแต่เป็นคนฝึกให้เขาเองนะ
เป็นลูกศิษย์พ่อควานนะแม่
เป็นลูกศิษย์ทั้งสองคนเลยนะ แต่ก่อนเลี้ยงช้างไม่เป็นนะครับแต่ก่อนนะ พ่อควานเป็นคนฝึกหัดให้เลี้ยงจนว่าเขา หัดให้เลี้ยงแต่ก่อนหัดให้เลี้ยงช้างตัวเมียก่อนเนาะ
แต่ก็เลี้ยงช้างด้วยกันแหละแต่ว่ามาเขาอยากพักแล้วนะแม่เขาไม่อยากจับแล้วนะ
เขาไม่อยากจะอะไรแต่
แต่ว่าถ้าเรียกเขามาช่วยชั่วคราวนะเขามาอยู่ตอนแรกว่าจะให้คนที่ว่า
ช่วยอะไร
ขี่น้องเพชรนั่นแหละจับน้องเพชรแต่ว่าเขา วางมือแล้วแม่เขาอยากพักเลี้ยงช้างแล้ว
เขาเลี้ยงมาหลายปีเหมือนกันเลย เลี้ยงมานานเหมือนกัน พ่อควานเป็นคนฝึกเองนะ
สองคนนั้นมีแต่ลูกศิษย์พ่อควานนี่แม่นะ
เป็นเพื่อนกันจริงๆครับ เป็นรุ่นเดียวกันเลยครับ แต่
นาทีทองของรถเกี่ยวหมดหน้านี้ก็ว่างงานทั้งปีใช่ค่ะแม่ จริงๆแล้วแม่ใครเกี่ยวได้เยอะก็ได้เยอะเลยนี่ช่วงนี้ เขาสู้กันถึง4 ทุ่มก็มีนะแม่4-5 ทุ่มนะรถใหญ่นะ แต่ยะคนบ้านไหนคนสีขอค่ะแม่
อีกคนหนึ่งก็เป็นลุงครับเป็นพี่ชายของนี่ครับนี่
คนที่ขี่น้องยอดเพชรน่ะเป็นเพื่อนพ่อควานอยู่ทางบ้านพ่อควานนั่นแหละ
เป็นบ้านเดียวกัน
แต่ว่าคนขี่พี่แม็กน่ะเป็นพี่ชายแม่ควาน
ก็เป็นลูกศิษย์
เคยเลี้ยงช้างมาด้วยกันนี่แหละ
เป็นลูก
พ่อควานเขาคนสีขอแม่ สีขอละภูมิ คนเคยเลี้ยงพักได้ไม่นานหรอก
สองคนนั้นก็เลี้ยงช้าง หลายมาหลายปีแล้ว
อยู่ด้วยกันที่กระบี่ก็ หลายปีอยู่แม่10 ปีนั่นแหละ
เกือบ10 ปีแหละสองคนนั้น
ตอนแรกว่าจะให้เขาจับเลยเพราะว่าประสบการณ์เขาก็เยอะเนาะเขาก็เลี้ยงช้างงาผ่านช้างงามาแล้วช้างเมียช้างงา แต่ว่าเขาว่าอยากพักก่อนเขาบอกแต่ว่าถ้าให้มาช่วยงานชั่วคราวนะมาได้อยู่
เพราะความเป็นคนปั้นมากับมือได้สองคนนะครับ
ชีคอเคยผ่านเมื่อเดือนก่อนตอนไปห้วยทับทันอ๋อ
ฝึกทางช้างฝึกทางคนนะ
บ้านพ่อควานอยู่ในหลืบแม่ <laughs>
ว่าติดชายแดนนู่นนะครับ
ออกจากกระบี่มาออกจากภาคใต้มาก็ แต่ละคนก็หยุดเลี้ยงช้างเลยนะแม่ เลี้ยงบ้างไม่เลี้ยงบ้างทีนี้แล้วก็วางมือกันมีแต่พ่อควานนี่แหละสู้เลี้ยงต่อ
คนรักช้างเนาะ
<laughs> หาเลี้ยงต่อจนถึงทุกวันนี้นะแม่ แต่คนอื่นที่ออกจากภาคใต้มาด้วยกันอ่ะเขาวางมือกันหลายคนแล้ว มีแต่พ่อควานแหละเลี้ยงสู้เลี้ยงจนถึงทุกวันนี้แม่
ยกชุดออกมาเลยนะครับ7-8 คน
ติดชายแดนเลยหรือไม่ติดแม่
เกือบ
มันจะเป็นอำเภอ ออกจากชายแดนมามันจะเป็นสังขะสังขะเลยมาสีขอ ประมาณ กิโล60บ่ได้ไหม
หลายกิโลอยู่
60 70นี่แหละแม่ เขาไม่มีช้างเลยท้อใช่ค่ะแม่แม้แต่พ่อควานเองถ้าไม่ได้เจ้าเพชรมาวันไหนเจ้าแม็กไม่อยู่ก็จะสถานเดียวกันจะท้อใช่ค่ะแม่อู ถ้าเจ้าแม็กไม่อยู่เราก็ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนอาจจะวางมือเรื่องช้าง ก็ไม่แน่
หาวัวหาควายเลี้ยงนะครับ
<laughs> จากคนเลี้ยงช้างมาเป็นคนเลี้ยงวัวได้ไหม ที่ว่ามีเป็นข่าวว่าจะเอาน้องกลับไปช่วงนั้นเนาะก็ พากันคิดแล้ว ถ้าเอาไปเราจะทำยังไงต่อ วางแผนแล้ว ถ้าไม่ได้เลี้ยงช้างก็ต้องทำอาชีพอื่น บ้านพ่อควานเขาจะอยู่ฝ่ายไปทางฝั่งทางโน้นแหละแม่จาก ไปทางชายแดนนู้นแหละ แต่ว่าก็ไกลอยู่ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า ยายในเปียหมดเพชรไปกินต่อเลยเพชร วันนี้แม่รักไม่มา ไม่รู้แม่จอบอยู่หรือเปล่านะแม่ <laughs> แม่รักจอบอยู่บ่เนาะแม่ แม่หกตะกร้าเมื่อวานยังรอแม่รักเลยแม่ จนแม่รักต้องมาปิดให้นะ <laughs> แม่รักจ๋าอย่าจอบเด้อค่ะแม่
ชั่วโมงเอง
บ่ายสอง
นั่นก็ได้เลยแต่เบอร์โทรอะเดี๋ยวก็หาย จะโทรไปอีกที
แม่แม่ฝากช้างกลางทุ่งด้วยเด้อทั้งแดงดำฟ้าช่องเดียวกันพายแมคโครซีดอยอดเพชรค่ะนะคะ คุณแม่จ๋า ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ฝากกดติดตามนะคะทาง3ช่องทางด้วยนะคะ แม่แม่ บ้านแดงบ้านดำบ้านฟ้านะคะ แม่รักมารอแม่สบายดีนะนัว